เดี๋ยวมาเราลุ้นเงินรางวัลกันนะคะ ว่าจะได้รางวัลเท่าไหร่นะคะ ได้ mega win มานะคะทุกคนได้ mega win มาแล้วนะคะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สำหรับใครที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีกดปิดเดี๋ยวนี้ แต่ถ้าอยากดูก็ไปเรียกพ่อเรียกแม่พี่ป้านาอามาดูด้วยกันเลย ดูแล้วอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ก็มาพบกับน้องเอินพาเบ็ดอีกแล้วนะ วันนี้นะคะเอิญก็จะมารีวิวเกมสล็อตนะคะ ที่มีชื่อว่า Lightning God ให้ได้ดูกันนะคะ เป็นเกมสล็อตจาก Joker 123 Game ค่ะทุกคน
สำหรับช่องทางการสมัครนะคะ สามารถแอดไลน์ค่ะ เข้ามาเล่นได้ที่ @yn99 ค่ะ
วันนี้นะเอิญมีเงินทุนอยู่ที่ประมาณ 400 บาทนะคะ มีเงินทุนอยู่ที่ประมาณ 400 บาทนะ เดี๋ยวเราลองไปเริ่มเล่นกันเลยนะคะสำหรับเกมสล็อตจาก Joker 123 Game นะคะ ได้มาอีก 150 บาทเลยนะคะทุกคนได้มาอีก 150 บาทเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะของ Joker 123 Game เนี่ยทุกคนมีระบบการฝากถอนเงินนะคะที่ระบบอัตโนมัตินะคะ รับรองว่ารวดเร็วทันใจแน่นอนค่ะ เดี๋ยวมาเราลุ้นเงินรางวัลกันนะคะ ว่าจะได้รางวัลเท่าไหร่นะคะ ได้ mega win มานะคะ ทุกคนได้ mega win มาแล้วนะคะ200ถึงแล้วนะคะ300ถึงแล้วนะคะทุกคน300ถึงแล้วนะคะ400ถึงแล้วนะคะ ทุกคนอันนี้เอินเดิมพันแค่30 บาทนะ500ถึงแล้วนะ จะถึง 1,000 ไหมทุกคนเดี๋ยวมารอลุ้นกันนะคะ ว่าจะถึง 1,000 หรือเปล่านะคะ เงินได้มาแบบรัวๆเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากเล่นเกมแบบนี้นะคะ อยากได้เงินง่ายๆแบบนี้นะคะ แอดไลน์ไปเลยค่ะที่
@yn99 ค่ะ
เป็นของ Joker 123 Game ค่ะ ที่สำคัญนะคะ ถ้าเกิดว่าสมัครสมาชิกตอนนี้นะคะ จะได้รับโบนัสแล้วก็โปรโมชั่นพิเศษอีกมากมายนะคะทุกคนตอนนี้ขึ้นมาเป็น 1,200 บาทแล้วนะคะ เป็น big win เลยนะคะ ทุกคนเป็น big win เลยนะ ได้มาอีก 1,350 บาทเลยนะคะ ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เอิญต้องขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะ เอาไว้คลิปหน้านะคะ เอิญก็จะมารีวิวนะคะ แล้วก็มาแนะนำเกมสล็อตที่เล่นง่ายแล้วก็ได้เงินไวให้ได้ดูกันแบบนี้อีกนะคะสำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เอิญด้วยนะ วันนี้เอิญต้องขอตัวไปก่อนนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบายนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ